เมงการาบา ไม่สูงค่าสบายดี ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกคนทุกท่าน คุณโยมทุกท่านเช้าวันนี้ที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ ที่ธรรมสถาน Mon Payanaga Raja แห่งนี้อุณหภูมิเช้านี้ 17 องศา ก็เท่ากับเมื่อวันวานนี้ ก็เย็นเย็นสบายสบายไม่ถึงกับหนาว ก็พอสัมผัสถึงความเย็นสบายสบายที่สัมผัสกับตัวของเรา และวันนี้นะคุณโยมทุกท่านอาตมามาคุยกับคุณโยมสายหน่อยเนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้ก็มีคณะ ญาติโยมที่จะมาถวายพระพุทธรูปท่านได้มานอนที่วัด แล้วก็ได้มาสนทนาธรรมได้พูดคุยกันตอนเช้าหลังจากที่สวดมนต์ทำวัดเช้าเสร็จเรียบร้อย ก็เลยช้าหน่อยหนึ่งก็ต้องขออภัยญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านไว้ด้วย เอาล่ะคุณโยม ก่อนอื่นเรามาดูปฏิทินกันก่อนวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 5 ธันวาคม 2568 แล้วก็เป็นวันขึ้น 15 เดือน 3 เหนือเป็นวันพระธรรมสวนะ วันนี้เป็นภูมิปาโลฤกษ์งามยามดีสำหรับการมงคลทุกสิ่งทุกอย่างการซื้อที่ดินอสังหาริมทรัพย์ เป็นวันธงชัยเป็นวันอธิบดี วันนี้เหมาะแก่การส่งสินค้าไปค้าไปขายส่งคู่บ่าวสาว หรือว่าบูชาเทียนทำพิธีมงคลต่างๆนะญาติโยมทุกท่านวันนี้เป็นวันดี และเป็นวันที่พวกเรารู้กันดี 5 ธันวาคมของทุกๆปีเป็นวันพ่อแห่งชาติ เป็นวันคล้ายวันประสูติของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ก็คือในหลวงรัชกาลที่ 9 วันนี้เป็นวันเกิดของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าพระองค์ท่านนั้นมีคุณูปการต่อประเทศไทยต่อบ้านเมืองของเราเป็นอย่างยิ่ง ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ท่านมีคุณูปการต่อบ้านต่อเมืองของเราเป็นอย่างยิ่ง นะญาติโยมทุกท่าน ตั้งแต่อาตมาภาพเกิดมาตอนเป็นเด็กๆเราก็จะได้เห็นข่าวในพระราชสำนักนะคุณโยม มีข่าวในพระราชสำนักสมัยที่อาตมาเป็นเด็กๆเนี่ยทีวีก็ไม่ค่อยจะมี มีก็เป็นทีวีขาวดำนะญาติโยมทุกท่าน เป็นทีวีขาวดำ เป็นจอขาวดำเนี่ยคุณโยม และในสมัยนั้นเนี่ยก็ข่าวก็เราก็ชอบดูกันเป็นข่าวในพระราชสำนัก ในหลวงเสด็จตรงนั้นในหลวงเสด็จตรงนี้ในหลวงไปที่นั่นที่นี่ เราก็จะเห็นว่าพระองค์ท่านเสด็จทุกที่ ถึงแม้ว่าสถานที่แห่งนั้นเนี่ยจะมีความทุรกันดาร ความลำบากยากแค้นไปยากพวกเรายังไม่อยากไปเลยแต่ว่าในหลวงพระองค์ท่านเสด็จ อย่างที่ จังหวัดเชียงราย เนี่ยญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ที่จังหวัดเชียงรายที่อำเภอเวียงป่าเป้าบ้านแม่ปูนหลวง โอ้คุณโยมสมัยนั้นเนี่ยบ้านแม่ปูนหลวงอยู่บนดอยเป็นเขตติดต่อ ระหว่างอำเภอเวียงป่าเป้ากับอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่บนดอยนี่ก็จะมีหมู่บ้านชาวเขาอยู่เยอะ ข้างบนดอยนู่นสมัยแต่ก่อนก็ปลูกกัญชาปลูกฝิ่น เป็นของผิดกฎหมายพระองค์ท่านเสด็จปีไหนคุณโยมอาตมาจำได้ดีปี 2525 พระองค์ท่านเสด็จ บ้านแม่ปูนหลวง อำเภอเวียงป่าเป้าสมัยนี้สมัยนั้นเนี่ยคุณโยมอู้ชาวบ้านดีใจมากในหลวงจะมา ในหลวงจะเสด็จ ญาติโยมสาธุชนทุกท่านในหลวงเสด็จครานั้นเนี่ยคุณโยมชาวบ้านดีใจอาตมาก็ยังเป็นเด็กอยู่ยังไม่ได้บวชด้วยซ้ำไป เนี่ยก็เลยพากันไปสมัยนั้นก็จะมีรถดำขน ดินจะไปเฝ้าในหลวงเนี่ยก็ชวนกันนั่งรถดำขนดินไป คันใหญ่ๆนั่งกันเต็มข้างหลังยัดเยียดกันไปเนี่ย ถนนก็ไม่ได้เหมือนสมัยแต่เดี๋ยวนี้นะคุณโยมเป็นถนนลูกรัง ที่ดินสีแดงๆเนี่ยนั่งรถไปฝุ่นก็ขโมงโฉงเฉง แล้วก็อ้วกด้วยถนนมันโค้ง มันโค้งไปโค้งมาแบบนี้นะคุณโยม อาตมาก็เด็กอยู่อ้วก ใส่ถุงมีถุง ของใครของมันอ้วกไปรถก็วิ่งขึ้นดอยไปโค้งไปโค้งมาไปแต่เช้ามืด นะคุณโยมทุกท่านพอไปถึงแล้วก็ไปนั่งรอ เพราะว่าทหารเขาจะมาจัดที่ให้เราว่าอาจนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้เขาจะมีเชือกสีแดงๆกั้นเอาไว้อาจตรงนี้นั่งได้ตรงนี้ห้ามนั่ง เนี่ยคุณโยมทุกท่านอาตมาก็ไปนั่งรอ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เมื่อถึงเวลาฮอเฮลิคอปเตอร์เนี่ยก็จะดัง สนั่นท้องฟ้าเลยแล้วก็ฮอจอด บรรดาข้าราชการผู้ใหญ่บ้านกำนันก็ไปรับเสด็จเนี่ยคุณโยมพวกเราก็นั่งรออยู่เมื่อถึงเวลา พระองค์ท่านเสด็จพระองค์ท่านก็เดินมาทักทาย แล้วก็แจก กระดาษแผ่นเล็กๆเนี่ยคุณโยม อันเล็กๆตอนนั้นยังไม่รู้ว่าท่านแจกอะไรแต่ไม่ได้แจกพวกเราท่านแจกเฉพาะชาวเขาเนี่ยคุณโยมชาวเขาได้คนอันคนอันก็เก็บไว้ เนี่ยคุณโยมทุกท่านเก็บไว้ ไม่ยอมให้ใครดูเนี่ยเก็บไว้ ก็นั่งเฝ้าพระองค์ท่านก็ตรวจงานโครงการหลวงเรื่องของการปลูกเกี่ยวกับเรื่องของพืชเมืองหนาวเป็นผลไม้เมืองหนาว และสมเด็จพระราชินีพระพันปีหลวงเนี่ยคุณโยมก็เสด็จตามด้วยตอนนั้นเนี่ยเสด็จแทบจะทุกองค์เลย แม่ฟ้าหลวง สมเด็จย่า ในหลวงพระราชินีก็คือพระพันปีหลวง ในหลวงรัชกาลปัจจุบันนี้นะคุณโยม ในหลวงรัชกาลปัจจุบันท่านก็เสด็จด้วยนะญาติโยมทุกท่าน ท่านก็เสด็จด้วยในหลวงรัชกาลปัจจุบัน ไม่เสด็จก็น่าจะเป็น สมเด็จพระเทพที่อาตมาไม่เห็นท่านเสด็จตาม นะคุณโยมทุกท่านองค์เล็กองค์จุฬาภรณ์ก็เสด็จนะ เนี่ยก็เสด็จก็ได้เห็นชื่นชมพระบารมีหมดทุกพระองค์ในหลวงท่านเดินเร็วมากคุณโยม เดินฉับฉับฉับขึ้นดอยไปตรงนั้นขึ้นดอยไปตรงนี้ ส่วนพระราชินีพระพันปีหลวงก็มาคุยกับชาวบ้านเป็นยังไงบ้างอย่างนั้นอย่างนี้ พระสุรเสียงของ พระพันปีหลวงเนี่ยเพราะมากอาตมานั่งอยู่ด้านหน้าได้ยินชัดเจนพระองค์ท่านทรงตรัสเนี่ย พระสุรเสียงเพราะมาก พระองค์ท่านถามว่ามาจากไหนจ๊ะ เนี่ยคุณโยมพวกเราก็บอกว่าเรามาจากข้างล่าง มาจากอำเภอเวียงป่าเป้าข้างล่างพระองค์ท่านก็ถามว่าลำบากไหมถนนหนทางเราก็บอกว่าลำบาก เนี่ยญาติโยมทุกท่านลำบาก เนี่ยคุณโยมพระองค์ท่านก็ทรงยิ้มและตอนนั้นเนี่ยที่คุณย่าพาอาตมาภาพไปเนี่ยก็ด้วยว่าอาตมาเป็น ไม่สบายเป็นลิ้นหัวใจรั่วนะญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ก็ไปเพื่อที่จะไปให้ แพทย์ทหารเขาจะมีหมอที่เป็นทหารไปด้วยเป็นแพทย์หลวง อาตมาภาพก็ไปเขาก็เอาไปตรวจ และสมเด็จพระพันปีหลวงก็รับเป็นคนไข้ในพระราชูปถัมภ์เนี่ยคุณโยมทุกท่านสมัยนั้น 2525 อาตมาเนี่ยมารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลค่ายกวิละที่เชียงใหม่ในสมัยนั้น ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลสวนดอกหลายขั้นตอนด้วยกันเมื่อ 2525 แล้วพอตรวจหมอเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยก็เห็น เด็กชาวเขาเขาวิ่งตามในหลวงเราก็ปลอมตัวเป็นเด็กชาวเขากับเขาก็วิ่งตามในหลวงอยากรู้ว่าในหลวงไปไหน ทหารก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าเห็นว่าเป็นเด็กๆก็วิ่งตามกันในหลวงเสด็จที่ไหนก็วิ่งตาม โอ้พระองค์ท่านเดินเร็วมากขึ้นดอยสองดอยสามดอยไปดูเขาปลูกตรงนั้นไปดูปลูกผักตรงนี้เนี่ยพระองค์ไปตรวจด้วยตัวของพระองค์เองเลยคุณโยม ไปตรวจตรงนั้นไปตรวจตรงนี้ให้การแนะนำโน่นนี่นั่น และถึงเวลาเสวยตอนกลางวัน ก็ไม่ได้หรูหราอะไรคุณโยมพระองค์ท่านก็เสวยธรรมดาเขาก็เอาเสื่อมาปู คุณโยมทุกท่าน เอาเสื่อธรรมดาธรรมดาเนี่ยมาปู อาหารก็เป็นอาหารปิ่นโตชาวเขาก็เอาของไปให้เป็นผักต้มเป็นอะไรเนี่ยญาติโยมสาธุชนทุกท่าน โอ้ ก็ไปมองดูนั่งเฝ้าปนกับเด็กๆชาวเขา พระองค์ท่านก็เสวย กับข้าวกับปลาธรรมดามากคุณโยมชาวเขาเอาอะไรไปให้ท่านก็เสวย ท่านไม่ได้ถือเนื้อถือตัว เป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินไม่กินอันนั้นอันนี้ไม่ใช่อย่างนั้นพระองค์เสวยหมดผักต้มน้ำพริกอะไรก็เสวยหมดตามที่ชาวบ้านเอาไปให้ พอถึงเวลาก็เสด็จกลับ พอกลับแล้วเนี่ยพวกเราก็สงสัยว่าเอ๊ะชาวเขาเขาได้อะไรเป็นห่อกระดาษเล็กๆเนี่ยคุณโยม เป็นห่อกระดาษเล็กๆอยากรู้จังเลยพระองค์ท่านแจกอะไรเนี่ยก็ขอเขาแกะดูว่าขอดูหน่อยเขาบอกว่าไม่ได้ พ่อหลวงให้ไม่ได้แกะไม่ได้เดี๋ยวท่านรู้ว่าแกะให้คนอื่นดูเนี่ยเดี๋ยวจะ ท่านจะไม่ให้อีก เราก็ว่าเอาพ่อหลวงกลับแล้วพ่อหลวงไม่ว่าอะไรหรอกไม่มีใครรู้หรอกขอดูหน่อยหนึ่งนะชาวบ้านก็มุงดูกันใหญ่เลยขอให้เขาแกะดู ชาวเขาคนหนึ่งก็แกะให้ดูอ๋อคุณโยมเป็นเหรียญ เหรียญบาท เป็นสตางค์เหรียญบาท เนี่ยญาติโยมทุกท่านเหรียญบาทบ้าง เหรียญ5 บาทบ้าง ใบ10บ้างเนี่ยพับเล็กๆอ๋อเข้าใจแล้วคุณโยมพอเขาได้เหรียญบาทอาตมาตอนนั้นก็สังเกตเห็นว่าที่คอของทุกคนเนี่ยก็จะมีเหรียญสตางค์เจาะรูเล็กๆคล้ายๆพระเครื่อง เนี่ยก็ห้อยไว้ที่คอทุกคนแล้วเต็มดอยทุกคนลูกเล็กเด็กแดงใครก็ห้อยหมดอ๋อ เป็นของที่ในหลวงพระราชทานเป็นของที่ในหลวงให้มาก็เลยห้อยคอเอาไว้ เนี่ยคุณโยมทุกท่านวันนี้เป็นวันคล้าย วันพระราชสมภพเป็นวันคล้ายวันเกิดของในหลวงก็มาเล่าให้กับคุณโยมฟังเป็นความประทับใจที่เก็บไว้ในใจของอาตมาตลอดเวลา ล้นเกล้าล้นกระหม่อม แล้วก็นึกถึงทีไรก็ปลาปลื้มปีติเป็นอย่างยิ่งซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ดีใจมากๆที่เราได้เกิดมาในรัชกาลที่9เป็นคนของรัชกาลที่9เกิดในยุคสมัยของพระองค์ท่าน แล้ววันนี้เนี่ยที่ Mon Payanaga Raja ก็จะมีการเจริญพระพุทธมนต์การสวดมนต์การถวายพระพุทธรูป ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่9และพระพันปีหลวงในเวลา 9:30 น.เพราะว่ามีญาติโยมคณะบ้านอุดมสุข ท่านเดินทางมาเพื่อที่จะทำบุญถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่9ของพวกเรา ดังนั้นก็ใครว่างก็เจริญพรมาร่วมบุญกันได้ ส่วนการถ่ายทอดสดนั้นก็ดูก่อนนะคุณโยม เพราะว่าวันนี้ระบบอินเทอร์เน็ตที่ Mon Payanaga Raja เนี่ยรู้สึกจะมีปัญหาตั้งแต่เมื่อวันวานนี้ ในช่วงเช้าๆ แล้วคุณโยมติดติดดับดับ ได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างเนี่ยคุณโยมทุกท่าน เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูอีกทีว่าจะเป็นอย่างไร ถ้าหากว่าระบบอินเทอร์เน็ตไม่มีปัญหา ก็คงจะถ่ายทอดให้กับคุณโยมได้อนุโมทนาบุญกัน ถ้าว่าหายไปแสดงว่าอินเทอร์เน็ตมีปัญหา วันนี้ต้องขออนุญาตลาคุณโยมเพียงแค่นี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวอาตมาจะขึ้นไปดูที่เขาเตรียมพิธี เพื่อที่จะถวายพระพุทธรูปเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ขออนุโมทนาสาธุบุญอวยพรให้ทุกท่านจงประกอบไปด้วยจตุรพิธพรชัย อันได้แก่อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ 万事如意 身体健康 生意兴隆 平平安安 เฮงอ่องฮวด Good luck good health good money good family เซี่ยเซี่ยนี เมงการาบา อยู่ลีกินหวานสบายดี ขอเจริญพร